ไปท่องเที่ยวกันค่ะคุณผู้ชมในเรื่องของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะอย่างที่รู้กันนะคะว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะก็จะมี เขาเรียกว่าประเพณีใหญ่ค่ะที่จังหวัดลำพูนนะคะซึ่งตื่นตาตื่นใจกับขบวนแห่ต้นสลากย้อมกว่า
ครับ
ยี่สิบเจ็ด ขบวนค่ะในงานประเพณีสลากย้อมหนึ่งเดียวในโลกที่จังหวัดลำพูนนั่นเอง นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยนายอนุพงษ์วาวงมูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่รวมถึงประชาชนและบรรดานักท่องเที่ยวแห่ชมขบวนต้นสลากย้อมในประเพณีสลากย้อมเมืองลำพูนหนึ่งเดียวในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยขบวนต้นสลากย้อมเกิดจากพลังแรงศรัทธาจากชาวบ้านที่ร่วมกันจัดเตรียมข้าวของสำหรับการถวายต้นสลากย้อมรวมถึงการประดับประดาตกแต่งต้นสลากอย่างสวยงามโดยขบวนจะเริ่มจากหน้าศาลากลางหลังเก่าเข้าสู่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร
สำหรับประเพณีสลากย้อมหรือประเพณีสลากตะพัดนะครับ
ค่ะ
คือการตานก๋วยสลากอย่างหนึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวจังหวัดลำพูนครับ สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ เป็นการทำบุญประจำปีก่อนออกพรรษานะครับ คนล้านนามักจะจัดทานสลากพัดขึ้นในวันที่ สิบห้า ค่ำเดือน สิบ โดยในอดีตการทำสลากย้อมถวายทานเป็นพุทธบูชาของหญิงสาวโดยเฉพาะเลย ซึ่งเชื่อกันว่าการถวายสลากย้อมของหญิงสาวจะได้รับอานิสงส์ผลบุญที่เทียบเท่ากับการบวชของผู้ชายนั่นเองนะครับ
อืมก็เป็นความเชื่อของชาวล้านนาเรามาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมนะคะคุณผู้ชม
นะ อืม ใช่แล้ว นะก็สวยงามนะครับ ทุกปีเนี่ยต้องบอกว่าจะต้องไปดูว่าต้นสลากของแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาออกมาเป็นยังไง
อลังการมากค่ะ ค่ะ
ต้นสูงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการประดับตกแต่งเนี่ยก็ไปชมกันได้ที่วัดพระธาตุหริภุญชัย